สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรนะคะเพราะมันนานใช่ไหมคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอได้นะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะหรือว่า support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยค่ะมาค่ะเช้านี้เป็นวันทำงานนะคะเป็นวันสุดท้ายของเดือนมีนาคมนั่นเองนะคะพรุ่งนี้ใครจะเป็นเศรษฐีชลสีชลสีใช่ไหมคะขอทุกคนมีความสุขในวันทำงานนะคะทุกคนค่ะนะคะบางคนอาจจะยังไม่ทำงานเพราะว่านะคะให้ work from home ก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนมาค่ะนะคะเช้านี้เราก็เลยตั้งชื่อแรนดอมว่านะคะคุณเป็นบุคคลที่นะคะคุณเป็นบุคคลที่จะแซงหน้าคนอื่นนะคะคุณเป็นบุคคลที่กำลังจะแซงหน้าคนอื่นในทุกๆสถานการณ์และสถานการณ์ใดจะทำให้คุณได้มีโอกาสแซงหน้าคนอื่นนั่นเองนะคะญาติครูบาอาจารย์แม่หมอยังไม่ได้สับไพ่นะคะนะคะวันนี้สีเหลืองเลยนะคะสีเหลืองทองเลยนะคะนะคะโอกาสของคุณที่จะแซงหน้าคนอื่นคือเรื่องใดนั่นเองนะคะขออนุญาต มาค่ะนะคะขออนุญาตสับไพ่อีกรอบนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะช่วยมาเปิดไพ่นะคะ โอกาสของคุณคุณกำลังจะแซงหน้าคนอื่นนะคะในเรื่องใด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะโอกาสในช่วงช่วงนี้โอกาสแห่งการเปลี่ยนผ่านนี่คือนะคะสิ่งที่นะคะสิ่งลี้ลับที่คอยคุ้มครองคุณอยู่เขามาบอกและเจ้าเกมชะตาของคุณมาบอกว่าคุณกำลังจะแซงหน้าคนอื่นในเรื่องนี้นั่นเองค่ะนะคะมาดูนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณจะได้แซงหน้าคนอื่นคุณจะได้นั่งเป็นนางพญาของเมืองนั่นเองนะคะโอกาสทางด้านการงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งถ้าเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ตามนะคะฐานะการเงินของคุณนะคะคุณจะมีการแซงหน้าคนอื่นฐานะการเงินของคุณจะเจริญรุ่งเรืองการงานก็นะคะก้าวก้าวอีก step หนึ่งนั่นเองนะคะในเรื่องการงานการเงินของคุณนับจากนี้คุณเป็นผู้หญิงธุรกิจการงานที่คุณวางแผนไว้มันจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายถ้าแต่งงานแล้วนะคะภรรยาของคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าธุรกิจนะคะให้ภรรยาเป็นคู่คิดด้วยนั่นเองนะคะแล้วจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะถ้านะคะใครมีครอบครัวนะแต่ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะโสดแบบสวยๆไปกับการเงินของคุณนะคะนี่คืออะไรคะนะคะคุณกำลัง six of swords นะคะหกดาบคุณกำลังก้าวออกมาจากนะคะสิ่งที่มันไม่ทำให้คุณเจริญรุ่งเรืองบางคนนะคะได้พัฒนาตัวเองถึงเป็นผู้นี่แหละค่ะการพัฒนาตัวเองทำให้คุณแซงหน้าเพื่อนของคุณทำให้ใครหลายๆคนต่างก็นะคะรู้สึกว่าอุ้ยทำไม ชื่นชมคุณจังเลย เขาไม่ได้อิจฉานะคะ ให้มองว่าเขาชื่นชมคุณนั่นเองนะคะ มีหลายๆคนเมื่อคุณพัฒนาตัวเอง คุณก้าวไปอยู่ใน step ที่คนอื่นเขายังก้าวไม่ถึงนี่แหละค่ะนะคะหกดาบคือการพัฒนาตัวเอง แล้วก็หกนะคะ แล้ว ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ การพัฒนาตัวเอง การพัฒนา healing heal ใจตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ โอกาสใหม่ๆทั้งเรื่องความรัก โอกาสใหม่ๆในการพัฒนาตัวเอง ความก้าวหน้ามันจะมาเร็วมากในชีวิตคุณ หกดาบแล้วก็หกถ้วยความสุขครั้งใหม่ คุณจะได้กลับมามีความสุขครั้งใหม่ โอกาสใหม่ของคุณจะกลับมาอีกครั้ง ถ้าใครมีรักใหม่จะเป็นรักต่างวัยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีรักครั้งใหม่ โอกาสที่คุณจะได้ก้าวหน้าทางด้านการงาน อาจจะเป็นงานที่คุณเคยทำมาแล้ว คุณรู้สึกชอบงานนี้จังเลย แล้วคุณพัฒนามันต่อยอดมันเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นพลังงานนำเงินมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่ นะ คุณจะแซงหน้าคนอื่นไปอีกร้อยเก้านั่นเองนะคะ ไม่ใช่หนึ่งเก้านะคะ การแซงหน้าคนอื่นครั้งนี้เป็นการแซงหน้าร้อยกว่าก้าวนั่นเองไม่มีใครตามคุณทันค่ะนะคะ คุณวิ่งสี่คูณร้อยเมตรนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน เดือนสี่ เดือนสี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณเห็นไหมคะ นี่คือสี่ดาบเย็นให้พอรอให้เป็นเดือนสี่อีกไม่กี่วันนะคะ ชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนผ่าน คุณจะแซงหน้าคนอื่น แต่คุณแซงไปแล้วล่ะค่ะ แต่คุณรู้จักว่า เอ้ย ช่วงนี้เวลาพักนะนะคะ คุณจะไม่ทุ่มเทอะไรแบบว่าให้ตัวเองเสียสุขภาพนั่นเองนะคะ คิดวิเคราะห์ถ้าอันไหนเจออุปสรรคปัญหาอะไร ก็ให้เดินออกมาไปอยู่ในที่ที่มีความสุขนั่นเอง ไปอยู่ห้างหรืออะไรก็ได้นะคะ ไปเรียนรู้ผู้คนการออกไปข้างนอก คุณได้เรียนรู้ผู้คนแล้วนะคะ หรือว่าการสอนคนก็ได้เรียนรู้ผู้คน เพราะว่าแต่ละคนร้อยพ่อพันแม่ เราจ้องหน้าเขาครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะรู้เลยว่านิสัยเขาเป็นยังไง นั่นเองค่ะ นี่คือการเรียนรู้บุคลิกนะคะ ภายนอกของคนอื่นนั่นเอง และนี่คืออะไรคะ สี่ดาบนะคะ คือการรอจังหวะชีวิต การแซงหน้าคนอื่นต้องรู้จักเย็นให้พอ รอให้เป็นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วเมื่อคุณรู้จักเย็นให้พอแล้วรอให้เป็นแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยก็จะมาหาคุณนะสิคะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิงเศรษฐีนีคุณจะขายบ้าน เอ้ย คุณจะขายอสังหาริมทรัพย์ขายที่ดินได้นะคะ ไม่เกินเดือนสี่นะคะ คุณปรารถนาสิ่งใดเล่า คุณจะทำกับข้าวทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับอะไร คุณสามารถทำได้หมดเลยค่ะ เงินอยู่ในมือคุณ คุณสามารถหยิบหยิบเงินมาใช้เงินเป็นแหวนเงินเป็นทองคำคุณทำได้หมดเลยค่ะนะคะ จะเป็นค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้าอะไรก็ตามเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คุณจะได้เงินจากตรงนั้นเลยค่ะ คุณแซงหน้าคนอื่นไป ไปร้อยเก้าค่ะ นี่คือคุณมีโอกาสแซงหน้าคนอื่นล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไพ่นี้บอกเลยค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ มองมองมองการไกลอยู่แล้วเห็นไหมคะ มองอนาคตไม่ได้มองอยู่ที่เดิมนั่นเอง อนาคตปี เอ่อสองห้าเจ็ดศูนย์คุณจะเป็นยังไงนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 แล้วเตรียมตัวมีเงินเก็บเงินออมเงินตรงนี้จะเป็นเงินเก็บเงินออมของคุณ คุณจะรักเงินมากขึ้น เข้าใจห่วงแหนเงินมากขึ้นนั่นเอง คุณจะรวยแบบฉ่ำๆไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง หีบสมบัติของคุณมาถึงแล้ว คุณมีเตรียมตัวเลยค่ะนะคะ นี่คือการแซงหน้าคนอื่น คุณเข้าใจบริหารจัดการการเงินได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะ แล้วการเงินจะไปในเสียนะคะ นี่คือการแซงหน้าคนอื่น บ๊ายบาย อย่างนี้เลยค่ะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ สิ่งที่คุณนะคะจะได้เห็นนะคะ และก็ได้รับณช่วงเวลานี้คืออะไรคะ การตัดสินใจนะคะ สามดาบนะคะ ความผิดหวังเสียใจนะคะ การไม่กล้าตัดสินใจ เพราะคุณไม่บางคนไม่กล้าก้าวเดินออกมา เพราะอะไรคะ เพราะว่าเคยผิดหวัง เคย เคยผิดหวังกับก้าวเดินออกมาแล้ว อย่าลืมนะคะ ทุกคนมีข้อผิดพลาด เจ้าสัวหลายคนกว่าเขาจะประสบความสำเร็จ ผู้พันเชสเตอร์เหมือนกันค่ะ เขาก็เคยผิดหวัง เขาก็เคยเสียใจมาร้อยแล้วร้อยครั้งนั่นเองนะคะ และคุณจะต้องไม่เสียใจนะคะ นะคะ แล้วคุณจะต้องไม่เสียใจ นี่คือสามดาบนั่นเองค่ะนะคะ โอกาสใหม่ๆนะคะ เลิกอ่อมเลิกโยมแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะดีสามดาบเหรอคะ สามดาบก็แค่ดาบที่เขาเล่นกันตอนเด็กๆเท่านั้นคิดแบบนี้ค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณจะมีโชค จะมีคนเอาเงินมาให้คุณ เลิกอ่อมเลิกยมเลิกเป็นกังวล อย่ารอ อย่ามีความอยากอยู่ในตัว ให้มีเปรียบเสมือนว่าตัวเองได้รับแล้วนั่นเอง แล้วจะมีคนเอาเงินมาให้คุณ ลูกหนี้จะเอาเงินมานำเงินมาให้คุณ ลูกหนี้จะเอาเงินมาคืนคุณภายในสามวันหรือสี่วันนี้นั่นเองนะคะ นะคะ บางทีลูกหนี้เขาก็อยากเอาเงินมาให้นะคะ แต่บางทีเขาก็อ๋อไม่มีที่ไม่มีเงินจะมาให้คุณอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนให้ลองคิดนะคะ ใจเขาใจเราแต่คุณเป็นคนดีอยู่แล้วค่ะนะคะ โอ้ my god นะคะ The Death นะคะ The Death นะคะ นี่คืออะไรคะ บางสิ่งบางอย่างมันจะจบลงภายในเดือนเมษายนนี้แหละค่ะนะคะ เพราะว่าดวงเมืองกำลังเปลี่ยน เราบอกเลยว่าให้ทำบุญเยอะๆเย็นให้พอ รอให้เป็นนะคะ แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอก The Death คือการจบนะคะ จบจากปัญหาเรื่องราวนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ให้คุณมีความสุขชีวิตราบรื่น บอกตัวเองฉันคือเป็นคนที่มีความสุข ฉันเป็นคนโชคดี เช้าวันนี้ให้ซื้อดอกกุหลาบให้ตัวเองหรือกอดตัวเองนะคะ ตอนอาบน้ำไม่ว่าคุณจะอยู่ตอนไหนนะคะ ช่วงเวลานี้ถ้าคุณได้ฟังตอนนี้ก็คุณกอดตัวเองบอกรักตัวเอง ยิ้มให้กับตัวเองอยู่หน้ากระจกนะคะ จะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วส่องดู โอ๊ยทำไมคนนี้มันสวยจังเลย โอ๊ยคนนี้ทำไมมันหล่อจังเลย พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วคุณจะมีแต่ความสุขเข้ามานั่นเองต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย The Emperor นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณจะประสบความสำเร็จในการต่อรองธุรกิจปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ เรื่องค่านายหน้าต่างๆนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังจะคลี่คลายลงคุณนะคะ เป็นคนที่เก่งงานเก่งเงินบริหารคนเก่งด้วยนะคะ บริหารคนโคตรเก่ง แต่คุณก็เป็นคนที่มีอำนาจนั่นเองนะคะ คุณอยู่เป็นลูกน้องใครไม่ได้หรอกค่ะ เพราะคุณเป็นนักพัฒนาตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นและคุณเป็นคนมีความทะเยอทะยาน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะคะ เพราะว่านะคะ ราชินีถือเหรียญเป็นราชินีที่นะคะ เป็นคนที่ชอบหางานนะคะ หางานหาเงินเก่งนั่นเองนะคะ แล้วเป็นคนที่บริหารจัดการธุรกิจของคนของตัวเองอย่างคล่องตัว ไม่ว่าคุณจะเป็นนะคะ รับราชการหรือว่าทำธุรกิจอะไรก็ตามนะคะ คุณเป็นนักบริหารการเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าใครอยากมีคู่นะคะ หรือว่าคุณอาจจะได้ทำงานกับคนต่างชาตินั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ บางคนนะนะคะ ธุรกิจการงานของคุณจะมีงานเข้ามาเป็นงานที่สามนะคะ โอกาสงานของคุณหรือมีการขยับขยายสาขา คุณแซงโค้งแหกโค้งเลยค่ะ แหกโค้งแซงคนอื่นนะคะ เพราะคุณเป็นนักพัฒนาตัวเอง ไม่ยอมอยู่ให้ตัวเองเป็นอนาล็อก คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็น เอ ไอ นะคะ เอ ไอ แข่งกับ เอ ไอ นั่นเองต่อค่ะ สองไม้เท้า คุณกำลังจะได้รับข่าวสารดีๆ นี่คือสองไม้เท้าข่าวดีๆ ข่าวสารดีๆ ในเรื่องการงานนะคะ คุณจะได้ทำงานในโลกออนไลน์ หรือคุณจะทำงานที่สองก็ได้ บางคนรับราชการอาจจะทำงานเป็นงานที่สองก็ได้นั่นเอง คุณจะได้รับข่าวดีแน่นอนค่ะ ในเรื่องการงานนะคะ ธุรกิจใหม่ๆของคุณก็ได้นะคะ คุณอาจจะทำธุรกิจเป็นธุรกิจออนไลน์ หรือว่าโลกออนไลน์ คุณจะได้รับข่าวสารทางด้านนะคะ การงานนั่นเลยค่ะ งานที่หนึ่งมันดีอยู่แล้ว และงานที่สองอาจจะดีมากกว่างานที่หนึ่งนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง The Strength นะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งอยู่แล้วค่ะ ไม่มีใครขวางอะไรคุณได้นะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดู ไม่ว่าผู้ใหญ่ในที่นี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นก็ตามนะคะ ผู้ใหญ่ให้ความ support คุณ คุณจะทำอะไร คุณไปขอเขาเลยค่ะ แล้วผู้ใหญ่จะให้ความช่วยเหลือคุณนะคะ ถ้าคุณมีปัญหานะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคน ทุกคน จัสติสขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องคดีความหรืออะไรนะคะ คุณจะชนะความสำเร็จครั้งนี้ ถ้าลูกคุณมีปัญหาเรื่องคดีความ คุณก็ชนะคดีความ จัสติส นะคะ จัสติสคุณจะได้รับเงินชดเชย แต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องคดีความนะ คุณจะได้รับการชดเชย นั่นเองและชนะคดีความนั่นเองนะคะนะคะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือจัสติสความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว เอกสารทางด้านอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่ เรื่องเกี่ยวกับกฎหมาย คุณจะได้รับความยุติธรรมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ King นะคะ King of Swords นะคะ คุณประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่คิดแล้วลงมือทำ ต่อก่อนที่คุณจะลงมือทำเนี่ย คุณได้วิเคราะห์ว่ามันมีผลได้ผลเสียกี่เปอร์เซ็นต์ คุณเป็นคนเก่งค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายนะ คุณคุณคิดผลกำไรมาแล้วนะคะ ผลกำไรขาดทุนว่าได้เท่าไหร่แล้ว คุณถึงลงมือทำ และคุณเป็นคนที่จริงจังกับงานเสมอนะคะ เป็นคนที่พูดน้อยนะคะ แต่ว่าลงมือทำเลยนะคะ นี่คือคุณได้วางแผนไว้แล้วว่าแผน A แผน B แผน C ของคุณเป็นอย่างไร และสิ่งที่คุณจะได้มาโอกาสใหม่ๆชัยชนะความสำเร็จของคุณมาถึงแล้วนะคะ สำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงก็ตามนะคะ ถ้าได้แต่งงานกัน ถ้าใครนะคะ มีคู่เป็นชาวต่างชาติ หรือบางคนอาจจะได้ทำงานกับคนชาวต่างชาติ หรือว่าได้ทำงานออนไลน์ก็เกี่ยวกับคนชาวต่างชาติก็เหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะ และนับจากนี้อะไรต่อคะ คุณแซงหน้า คุณแซงหน้าในเรื่องการบริหารจัดการในเรื่องการเงินด้วยนะคะ นี่คืออำนาจคุณมาถึงมือแล้วค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะ การที่คุณพัฒนาตัวเองผู้หญิงเหมือนกันนะคะ มันทำให้คุณได้แซงหน้าคนอื่นเข้าใจโลกมากกว่าคนอื่นนั่นเอง เพราะคุณเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้ชีวิตของคนอื่นและชีวิตของตัวเองนะคะ คุณเก่งมากแค่ไหนนะคะ เมื่อโทรศัพท์มือถือเข้ามาคุณก็ใช้เป็นนะคะ คุณใช้แอปหลายๆเป็นหลายๆอย่างเป็นนั่นแสดงว่าคุณก็พัฒนาตัวเองได้อีก step หนึ่งแล้วนั่นเองต่อค่ะ นะคะ ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ คุณแม่นะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ แปดดาบคุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ บ่วงกรรมบ่วงเวรของคุณนะคะ ถ้าเป็นคุณแม่นะคะ แปดดาบคุณจะได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ จุดที่คุณอยู่ คุณก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคน ปัญหาที่คุณเจอณขณะนี้ คุณอาจจะไม่ได้เป็นคนสร้างแต่ว่าคุณต้องรับชะตากรรม แต่คุณได้เรียนรู้และเข้าใจอยู่กับความทุกข์ให้เป็น แล้วเรียนรู้ความทุกข์นั้น แล้วปรับความทุกข์นั้น เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์กับคนอื่นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ นะคะ บางคนนอนไม่หลับนะคะ ความอ่อมความยมเห็นไหมคะ คุณได้แซงหน้าคนอื่นในเรื่องอะไรคะ เข้าใจตัวเองนะคะ เข้าใจเรื่องอะไรคะ เรื่องการที่คุณเจอปัญหาอุปสรรคในครั้งนี้แหละค่ะนะคะคุณได้ตระหนักแล้วปัญหาทุกอย่างมันจะคลี่คลายต่อค่ะ ทุกคน The Devil ระวังเรื่องอารมณ์ความรักความใคร่นะคะ ระวังเรื่องอารมณ์ความรักความใคร่นะคะ แล้วนะคะ ปัญหาที่คุณเจออยู่เนี่ย มันขึ้นอยู่ มัน มัน มันขึ้นกับอารมณ์ของคุณด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ การคิดเป็นกังวลมันจะทำให้เสียสุขภาพนั่นเองนะคะ แซงหน้าทุกคนแล้วระวังสุขภาพนะคะ แล้วอย่าอ่อมอย่ายม คุณเหนือกว่าคนอื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ คุณได้เรียนปริญญาตรี ปริญญาโท ได้เป็นหัวหน้าคนได้นู่นได้นี่ได้มีบ้านหลายๆหลัง บางคนจบแค่ขออนุญาตค่ะ ปหก คุณก็เป็นเศรษฐีได้นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ คุณเก่งมากขนาดไหนแล้วคุณได้แซงหน้าคนอื่น บางคนรับเรียนปริญเรียนปริญญาตรีเขาก็ยังรับเงินเดือน สองหมื่น สามหมื่น อยู่เลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน แล้วคุณจะได้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ คุณจะได้รับนะคะ ความชื่นชมนะคะ คุณจะมีโอกาสนะคะ เมื่อคุณเข้าใจตัวเองนะคะ แล้วคุณจะได้นี่คือแปด นะคะ แปดไม้เท้านั่นเองนะคะ เมื่อคุณเข้าใจตัวเอง เรียนรู้เข้าใจตัวเองแล้ว คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนา การงานของคุณจะก้าวหน้า แซงเพื่อนร่วมงาน นั่นเองคุณจะได้ธุรกิจใหม่ๆ แล้วก็แซงเพื่อนที่มีเป็นคู่แข่งของคุณนั่นเองนะคะ โอกาสมันมาถึงแล้วให้คุณเข้าใจเลิกอ่อมเลิกยมนั่นเองนะคะ เมื่อคุณเลิกอ่อมเลิกยมงานของคุณจะรุ่งมากเลยค่ะ แล้วเงินก็จะเข้ามานั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ฝันร้ายของคุณกำลังจะจบลง นี่คืออะไรคะ The Wheel of Fortune คุณปรารถนาอะไรคะ คุณปรารถนาจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่อ่อมไม่ยม คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอน เพราะคุณคือคิงถือดาบ แต่ถ้าผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงมันก็จะต้องมีนิดนึงแหละ แต่ว่าถ้าคุณมาฟังแม่หมอแล้วนะคะ ให้คุณเข้าใจว่าคุณสวย คุณเก่งมาก คุณ perfect I am perfect I am perfect ฉัน perfect ฉัน perfect และฉันก็คือคนที่ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง พูดกับตัวเองแบบนี้นะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนแล้ว ณ เดือนเมษายนอีกไม่กี่วันนี้แหละค่ะ คุณจะได้สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ มันจะตกปลดล็อกทีละขั้นทีละสเต็ป อย่างแรกเลยคือการเงิน คุณจะมีการเงินไหลหลั่งไหลเข้ามา และความยุติธรรมคุณจะชนะคดีความปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะแก้ได้นั่นเองค่ะ แล้วการงานก็จะเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไร นี่คือหนึ่งเหรียญคุณจะมีโชคลาภนะคะ The Wheel of Fortune ดวงชะตาของคุณเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าคุณเลิกอ่อมเลิกยม คุณได้หลุดพ้นออกจากพันธนาการ ถ้าคุณไปปล่อยปูนะคะ ปูนาปูอะไรก็ได้ คุณจะมีโชค นี่คือ นี่ค่ะ คุณเลิกอ่อมเลิกยมแล้วคุณจะมีโชคลาภ นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือการแซงหน้าคนอื่น คุณจะมีโชคเหลือๆ เหลือล้นเลยค่ะ นี่คือ นี่คืออะไรคะ นี่คือหนึ่ง หนึ่งเหรียญนั่นเองนะคะ ทุกคนคะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองต่อค่ะ การงานนะคะ การงานของคุณ คุณจะเจองานนะคะ การงานเมื่อมี เมื่อการของคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ ได้มีความก้าวหน้ามากกว่าคนอื่น มันจะต้องมีคู่แข่ง เพราะฉะนั้นเราบอกแล้วไงว่าให้คุณพัฒนาตัวเอง ไพ่ออกมาตั้งแต่เป็นภพตนุแล้วบอกว่าให้คุณศึกษาและพัฒนาตัวเอง อย่าได้หยุดพัฒนาตัวเอง เพราะมันจะมีคู่แข่งเข้ามานั่นเองนะคะ อ่า Seven of Wands นั่นเองนะคะ แต่คุณจะมีโชคลาภเข้ามานั่นเองนะคะ ช่วงนี้เตรียมรับโชครับลาภเลยค่ะ รับความสุขเต็มๆต่อค่ะ ทุกคน ทุกคนนะคะ คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยมแล้วค่ะ คุณจะไม่อ่อม คุณจะไม่ยม คุณจะเลิกอ่อม คุณจะเลิกยมแล้วการเงินคุณจะเข้ามา The Wheel of Fortune เปลี่ยนชะตาคุณแล้วค่ะนะคะ แล้วคุณจะได้เงินเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะ นี่คือนะคะ ช่องทางการหาเงิน การเงินจะสะพัดช่วงเวลานี้เดือนสี่ ราศีที่เราบอกห้าราศีให้ไปทำบุญเยอะๆนะคะนะคะ แล้วก็มันจะดีขึ้นดีขึ้นและดีขึ้นนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ วันนี้เช้านี้นะคะ รับสิ่งใหม่ๆ คุณจะเป็นเศรษฐีนี่คือการแซงหน้าของคนอื่น เพราะคุณได้เข้ามาดูนี้แล้ว คุณได้เข้าใจแล้ว โอกาสคุณจะชนะคดีความธุรกิจการงานของคุณ จะไม่มีอุปสรรคปัญหา คุณจะมีโชคลาภครั้งใหญ่เข้ามาในชีวิต เพราะขึ้น The Wheel of Fortune แล้วนั่นเองนะคะทุกคน วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย มีความสุขในการทำงานนะคะ สวัสดีค่ะ